สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำผัดกะเพราหมูสับแล้วก็ไข่ดาวนะคะ ตอนนี้ยายแก้วกำลังทอดไข่ดาวอยู่ค่ะ วิธีการทอดไข่ดาวอย่าให้ไข่ดาวแตกนะคะ ก็เราก็ต้องตอกไข่ไปส่งเอ้ยตอกไข่ใส่น้ำมันช้าๆนะคะ แล้วก็ต้องให้น้ำมันน่าจะต้องเดือดๆนะคะ แล้วก็ทอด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 เบาๆนะคะ <coughs> เดี๋ยวไม่งั้นไข่แดงมันแตก นี่ได้แล้วสองฟอง ไม่รู้ว่าน่าจะสี่ฟองมั้งคะ แล้วแก้วน่าจะทอดสี่ฟอง เรากำลังกินขนมปัง อืมอร่อย ฟองที่สาม <coughs> ฟองที่สามเมื่อกี้เสลดติดคอ ยายแก้วทอดไข่เสร็จแล้วก็จะไปทำผัดกะเพราให้ทุกคนดูนะคะ ฟองที่สี่ เราทำเสร็จแล้วเราก็จะต้องเช็ดเคาน์เตอร์ด้วยนะคะ เพราะว่าไข่ดาวมันชอบแตก เวลาทอดไข่ดาวแล้วน้ำมันชอบกระเด็นค่ะ อันนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการทำผัดกะเพราแล้วนะคะ เราจะหั่นพริกหยวกนะคะยายแก้วจะใช้พริกหยวกด้วย แต่ตอนจบยายแก้วไม่ได้ใส่หรอกนะคะยายแก้วลืม อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูด แล้วก็มีพริกสด พริกขี้หนู แล้วก็พริกสีแดง เอาพริกขี้หนูแล้วก็พริกเกลือมาตำใส่ใส่ในครกนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมด้วย ตำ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 จากนั้นเราก็เอากระเทียมมาทุบ แล้วก็ใส่ในกระทะนะคะ แล้วก็เอาหมูบดมา หมูบดหรือหมูสับก็ได้นะคะ เอากระเทียมไปใส่ในกระทะน่าจะไปเจียวมั้งคะ กระทะไหม้แล้วค่ะ ก็ใส่พวกพริกแล้วก็พวกกระเทียมที่เราตำกันค่ะ ใส่ในกระทะแล้วก็ผัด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 นะคะ ผัดไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่หมูสับนะคะ ใส่รสดี ใส่น้ำปลา ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปนิดนึง ขอบอกเลยว่าสูตรยายแก้วอร่อยมาก แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ชิมเบิงชิมเบิงชิมเบิง
รสผัดไปเรื่อยใส่มะกรูดเอ้ย
เออมาใส่
มะกรูดหรือ
มะกรูดแล้วก็ใบกะเพรานะคะ
ใบกะเพรา
เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ แล้วแก้วตำอะไรเนี่ยไอ้แก้วไม่ได้แพนกล้องให้ดู น่าจะพวกพริกนะคะ อ๋อพี่แก้วกำลังจะทำ น่าจะทำผัดกะเพราหมูชิ้น ผัดกะเพราหมูชิ้นใส่สับปะรดค่ะ สไลด์หมูให้เป็นบางๆ ผัดกะเพราหมูชิ้นใส่สับปะรดนะคะ สูตรนี้ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน ไม่อยากกินด้วย อืม แต่น่าจะอร่อยนะคะ น่าจะทำแบบวิธีหมูสับเลยค่ะ แค่เปลี่ยนว่าหมูเป็นหมูแบบไหน แล้วก็ใส่ใส่สับปะรดไปใหม่ แล้วก็ผัดกระเทียมใส่ในกระทะ เอากระเทียมใส่ในกระทะนะคะ แล้วผัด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  ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าไอ้แก้วต้องการให้มันเป็นอะไร อ๋อ เอาเอากระเทียมใส่น้ำแล้วก็ใส่ในกระทะ แล้วก็ผัดผัดมั้งคะ แล้วเราก็ใส่หมูไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดต่อนี้จะเป็นผัดกะเพราหมูชิ้นนะคะ นี่ ผัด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 ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ใส่สับปะรดไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่พวกเครื่องพริกแกง เอ๊ะ มันจะเป็นพวก พริกกระเทียมที่เราตามไปค่ะ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ผงชูรสค่ะ มันคือรสดี เกลือ น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำปลา ผงนัว ถามว่ายายแก้วทำไมไม่ใช้นะคะ เพราะว่ายายแก้วไม่รู้อะค่ะ แต่ยายแก้วไม่กินนะคะ ผงนัว เราก็ปิดฝาไปเพื่อให้หมูนุ่ม โอเค เมื่อกี้ยายแก้วได้ทำการสต็อปแล้วก็มาเปิดใหม่นะคะ ปิดฝาเพื่อให้หมูนุ่มนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกหยวกไปเลยค่ะ ใส่พริกหยวก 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 แล้วก็ผัดผัดผัด แล้วก็ซิมเบิงนะคะ แล้วก็ใส่รสดีนะคะ เอ้ย แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เพราะมันว่ามันไม่เค็ม แล้วก็ใส่พริกไทยไปนะคะ เพราะมันจะได้แซ่บๆ แล้วก็ใส่ ผัดกะเพราลงไปนะคะ ผัดกะเพราว่าสั้น ใบกะเพรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราสับปะรด แล้วเราก็ตักใส่จานเพื่อจะได้เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็พร้อมกินนะคะ นี่ท่าดาน โอ้ยแก้วให้ดูนานเกิน นี่นะคะจะเป็นผัดกะเพราสับปะรด
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเก้วตาพากิน Channel นะจ๊ะวันนี้ก็มากินข้าว มีอย่างหลายพี่น้องไข่ดาว แล้วก็ปลาแดกคือเก่าปลาแดก อันนี้พริกเผา หมูกากหมู อันนี้ก็เป็นผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมู สับปะรดจ้ะ ผัดกะเพราสับปะรด ผัดกะเพราหมูสับปะรด อันนี้ก็เหลือหน่อยนึง อันนี้ผัดกะเพราหมูสับ มาจ้ะ กินน้ำกัน ข้าว ไรเบอรี่เหมือนเดิม ยายแก้วกินเอยายแก้วผัด ไม่ได้ใส่น้ำมันด้วยพี่น้อง เพราะยายแก้วไม่มักน้ำมัน มาเด้อ มากินข้าวน้ำยายแก้วเด้อ แล้วก็มีผลไม้นิดหน่อย นี่ผัดกะเพราหมูสับปะรดจ้ะ เนี่ยสับปะรด บ่ใส่น้ำมันจ้ะ วันนี้ก็จะกินแบบ บะแมนมือเด้อพี่น้อง มันเป็นผัดกะเพรา เปรี้ยวนิดๆ หวานนิดหน่อย ไปเฮ็ดกินเด้อ ผัดกะเพราสับปะรด ใส่หมูพร้อม บ่แม่นหมูบดเด้อจ้ะ เป็นหมูชิ้นจ้ะ ยายแก้วไม่ได้กินเนื้อสัตว์มา หลายอาทิตย์แล้วจ้ะ เป็นเดือนแล้วมั้งอ่ะ เขาเรียกอะไร ไม่มีโปรตีนเข้าร่างกาย อันนี้ปลาแดก ไม่ได้ออกไปข้างนอกจ้ะ บ่มีผัก อืม จ้ะ อันนี้พริกเผา มันก็จะที่แข็งๆหน่อย มันไม่ได้ มันหายเย็นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นใน ได้กินทุกวันเด้อไข่ดาวนะ อย่างประตูมันอู้ ไหลเลยพี่น้อง อืม อืม ไข่ไหล เป็นไขมันไม่สมควรที่จะกินเด้อจ้ะ อย่าเลียนแบบยายแก้วเด้อ ยายแก้วไม่ได้กินทุกวันหรอก เดี๋ยวเส้นเลือดตีบ มาเด้อจ้ะแซ่บ ผู้ใดบ่เคยเค็ดกินไปกินเด้อจ้ะ อืม อืม มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยจ้ะผัดผัดกะเพรา ออกเปรี้ยวๆสับปะรด เป็นตุ่มส้มสับปะรดแล้วก็หวานหวาน เค็มๆ แล้วก็ติดตามด้วย เผ็ดตามมา แล้วก็ หอมใบมะกรูด พริกไทย พริกสด อร่อย คันผัดกะเพราบ่เผ็ดบ่แซ่บเด้อ อืม เอา ทั้งพริกแดงทั้งพริกดำทั้งพริกแดงทั้งเขียว พริกก็กินได้จ้ะ ไล่ลม ทั้งพริกทั้งกระเทียม พริกก็กินได้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาตกินช้อนด้วยจ้ะ มันเป็นผัดกะเพรา โอ้ยสั่นโดดๆจ้ะ เอาไว้ให้ลูกถ่ายแคป เอาไว้ให้ลูกแคป อร่อย แก วันหนึ่งแกกินแป้งมัน วันหนึ่งนี่แก้วกินแป้ง ให้น้อยมาก ห้ามกินแป้งเยอะ มาเด้อจ้ะ หมูบด มันเป็นหมูบดเหรอ อืมอร่อย แก้วไม่กินมัน หมูชิ้นเจ๊แก้วไม่ใส่มันจ้ะ เอาแต่เนื้อล้วนๆ อาหารทุกหยด ข้าวทุกเม็ด ต้องกินให้หมดจ้ะ ตามด้วย ผลไม้ ส้ม เหี่ยวเหี่ยว ต้มเหี่ยวเหี่ยว ถ้าใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ๊แก้วนะเด้อช่องแก้วตาพากิน Channel ทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวแก้วก็ทำอาหารให้ดูตอนเช้า เดี๋ยวได้ไล่ลง เพราะมันจะไปกินคลิปยาวหน่อยจ้าวันเนี้ย เพราะเจ๊แก้วทำอาหารด้วย มันจะลากยาวหน่อย ถ้าใครไม่อยากดูก็ ก็ต้องดูเด้อจ้ากดไลค์ให้เจ๊แก้วนะเด้อ กดเป็นกำลังใจให้ช่องแก้วตาพากิน Channel นะเด้อที่ที่จะทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า สวัสดีจ้าทุกคนทุกคน ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันทุกคู่ทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบาย